ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ใกล้ๆคิวบา
นับเป็นอีกวันในประเทศที่ต้องส่องจะทำอะไรฮะคิวบา อืมอาวุธปกติ เดี๋ยวก่อนนะสหภาพโซเวียตเหรอ
พวกฉันมิสเตอร์สเฟนิเคิลเองวันนี้ฉันมีข้อความพิเศษ
ท่านครับ
<laughs> ไอ้หนูทำตามคำสั่งซะเซ
โอ้
ทีนี้ก็พอใจหรือยังอะฮะ
ก็แค่นี้เอง
ไอ้ยาทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
<laughs> เฮ้ยทหารเราต้องรายงานเรื่องนี้ให้หน่วยใหญ่ทราบนะ รีบติดต่อท่านคิวบาเร็วเข้า
ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี
ใครโวยวายโอ้ยเสียงดัง
อันนายเป็นใคร
ใจเย็นนี่ฉันเอง
อเมริกาล้อมรอบฉันอยู่พวกเขารู้เรื่องเราแล้วเหรอ
ชิวไว้ฉันมีแผน ฉันสั่งให้กองเรือของฉันเลี่ยงการปิดล้อมนายแล้วนี่ไง อเมริกาจะไม่มีทางมองเห็นขีปนาวุธแน่นอน
โอ้ รอดไปที
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าข่าวนี้รั่วไหลได้ยังไงอะนะถ้าพวกนั้นถามอะไรก็ตอบไปว่าไม่รู้ไม่รู้ผมยืมเพื่อนมาเข้าใจเปลี่ยนเส้นทางเรื่อยๆจะให้พวกนั้นเห็นจรวดที่เรานำเข้ามาที่คิวบาไม่ได้
รับทราบ ได้ยินไหมเราต้องทำให้แน่ใจว่าพวกมักกันจะไม่เห็นเรา ระหว่างที่เดินเรือไป
พบเรือของสหภาพโซเวียตที่บรรทุกขีปนาวุธจำนวนมากใกล้คิวบาพวกเขากำลังกลับมาแล้วครับท่านให้ผมทำไงดีครับ
รวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดแกะรอยตามว่าพวกมันไปบรรจบกันที่ไหน
รับทราบครับ
เออท่านครับผมคิดว่าเราถูกแกะรอยตาม
ว่าไงนะพูดกระซิบทำไม
ท่านครับมองขึ้นไปด้านบนพวกเราถูกแกะรอยตาม
จริงจังปะเนี่ย เฮ้ยไอ้ขี้เปียก เรามองเห็นแกจากตรงนี้นะ สอดน้ำได้ไม่เนียนเลยว่าพวกแค่ที่ก็ลงมาตัวตัวที่ว่าไอ้สมองพวก
มันภาพอะไร
ยอมกันเหรอวะกลัวจะไม่เห็นหรือไง
ปล่อยมันไปเถอะครับท่านเราสู้พวกนั้นไม่ไหวหรอก
ไม่เราต้องสอยมันให้ร่วงจะปล่อยให้มันตามมาไม่ได้
ท่าน
ร่วงเป็นมะม่วงแน่แก ปิ้ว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 จึ๊ก
โอ้ ผมถูกยิงขอย้ำผมถูกปิ้วปิ้วโดยจรวดของโซเวียต
เออ เวลา
ไม่นะเราจะกลายเป็นลายต่อไป
ต้องโจมตีตอบโต้พวกมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจรีบร้อนกันสิครับ
พวกเราโดนเล่นงานคนหนึ่งนะไม่เห็นเหรอพวกเราต้องทิ้งบอมพวกมันก่อนที่พวกมันจะเล่นงานเรา
ท่านครับรีบตัดสินใจสักทีหนึ่งเราต้องโจมตีพวกมันก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายขึ้นไปอีก
การทิ้งระเบิดอาจก่อให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบได้เราพร้อมแล้วหรือยัง
จะบอกเราอ่อนแองั้นเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย
ท่านครับถึงเวลาแล้วชะตากรรมของโลกอยู่ในมือท่าน จริงๆนะ
แม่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 เอ้ยต้องทำอะไรสักอย่างมันถึงเวลาแล้วที่เราจะจบสิ่งที่เราทั้งคู่เริ่มต้นไว้เป่าให้กระจุย
ปุ่มยิงขีปนาวุธที่โต๊ะทำงานเหรอว้าว <laughs> เป็นความคิดที่เข้าท่าแฮะ
เดี๋ยวถามหน่อยนายคิดว่าเราควรเปิดฉากยิงขีปนาวุธก่อนหรือเปล่าโซเวียต
เหนื่อยฉันทำไม่ได้
หมายความว่ายังไงไม่ใช่ว่าท่านชอบหาเรื่องคนอื่นเป็นประจำอยู่แล้วหรอกเหรอ
รู้นะแต่ต้องมีทางอื่นสิประชาชนจะโดนลูกหลง ฉันไม่อยากก่อสงครามโลกอีก ก็ได้ ที่จริงฉันแค่ไม่อยากเป็นคนเปิดก่อนทีนี้ปล่อยให้ฉันจัดการเอง เข้าประเด็นเลยนะตอบหน่อยเด้ทำไมแกถึงตั้งขีปนาวุธที่คิวบา
<laughs> เจ้าคิวบาน้อยขอความช่วยเหลือจากฉันก็เพราะว่านายพยายามจะขโมยประเทศเขาอย่างไงล่ะก็นะถือเป็นข้อได้เปรียบเรื่องนิวเคลียร์สำหรับฉันพอดีเลยป้าไม่มีอะไรมาคุยกันเรื่องแกดีกว่านะ
ไงนะ ฉันเหรอพูดถึงเรื่องอะไร
<laughs> แกกำลังทำเหมือนที่ตุรกีเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกันสักหน่อยเราทำเพื่อความปลอดภัยถ้าว่าแกกลับทำไปเพื่ออ๋อไม่ไม่รู้สิ
เฮ้ยก็ได้เอางี้ไหมฉันจะถอนขีปนาวุธออกจากคิวบาเอาไว้ที่อื่นนะ
อะไรนะ
<coughs> ฉันจะถอนขีปนาวุธที่คิวบาแต่ก็ต่อเมื่อแกถอนขีปนาวุธที่ตุรกีเข้าใจ
อืมต้องหาประเทศอื่นมาติดตั้งขีปนาวุธ
เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรเอ่อรีบถอนขีปนาวุธออกจากคิวบาซะตกลงนะพวก
<laughs> ขำขำ <laughs> ขำตรงไหนวะ
เราจะจับมือกันอีกนานไหม
เหตุการณ์คราวนั้นทำให้เรารู้ถึงความอันตรายของอาวุธนิวเคลียร์เรื่องที่ว่ามันสามารถก่อให้เกิดสงครามโลกได้ง่ายแค่ไหน ไงล่ะโคตรบ้าเลยใช่ไหมแต่